ครับและนี่ก็คือทางขึ้นลงภูด่านทอง จะ ถ่ายเอาทางขึ้นทางลงให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะว่า จะตัดสินใจขับรถขึ้นมา สำหรับมอเตอร์ไซค์เนาะสำหรับรถใหญ่เราขึ้นมาสบายอยู่แล้ว สำหรับมอเตอร์ไซค์นี่ก็ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะว่าถ้ามาเที่ยวภูด่านทองเนาะ จะขับ มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเองหรือเปล่าหรือจะเดินขึ้นมาเนาะให้ตัดสินใจเอานี่คือทางขึ้นทางลง ภูด่านทองบ้านหนองผักแว่น อำเภอโพธิ์ไทรเนาะ บางช่วงมันก็ พอขึ้นมาได้เนาะ แต่บางช่วงก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ เหมือนอย่างเงี้ยตรงเนี้ย ต้องลำบากหน่อย มันเป็นหิน เป็นชั้นเป็น ชั้นขึ้นมา มันไม่เรียบเนาะ ก็ต้องชั่งใจแล้วว่าจะ ขับรถขึ้นมาเองไหม บางครั้งขึ้นมามองเห็นทางก็ใจออกเหมือนกันนะ แต่ เวลาลงนี้ก็ดีหน่อยเนาะ เวลาขึ้นนี้โอ้สุดแสนจะสาหัสเลยนะ ถ้าพลาดนะถ้าล้มนี่ก็คือกลิ้งเลยเนาะ ไปทางไหนดีเนาะ มันก็ช่วงยากๆมันก็ไม่มีไม่กี่ที่หรอกเนาะไม่กี่ช่วงหรอก ครับอย่างเงี้ย ก็ยังพอไปได้ถ้าอย่างเงี้ย สำหรับท่านที่จะ มาเที่ยวภูด่านทอง จะเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาดีไหมเนาะแต่ว่ารถใหญ่นี่ขึ้นมาได้อยู่แล้วเนาะ จะเดินหรือจะขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาดีก็นี่ดูไว้ก่อนเนาะ เวลาลงนี่มันก็ แตะเบรกอย่างเดียวแล้วงานนี้ สำหรับมาเที่ยววันนี้ก็ อากาศมันไม่เป็นใจเนาะลมมันแรง แล้วก็แสง มันก็ครึ้มด้วยเนาะบางครั้งมันก็ครึ้ม ส่วนมากแล้วจะครึ้มมากกว่านะ มันไม่ค่อยจะแดดเท่าไหร่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่มาเนาะ ครั้งแรกก็เป็นหน้าฝน ช่วงนั้นน่ะ หนักกว่านี้อีก ช่วงนี้ อำเภอโพธิ์ไทรเขามาทำแล้วเนาะมาทำใหม่แล้วถนน ผ่านช่วงนั้นมาแล้วยังชั่วหน่อย มีช่วงตรงนั้นนั่นแหละที่ โหดหน่อย สำหรับมอไซค์เนาะ เอาเป็นวิบากมันก็ จะ ดีหน่อยเนาะ เพราะว่ารถมันสูง แต่นี่มันเป็น รถมันเตี้ยเนาะ นี่มันเป็นชิคเนาะ นี่ก็น่าจะเป็น นักท่องเที่ยวเมื่อกี้เนาะที่เจอข้างบนเราลงมาก็กำลังจะขึ้นเนาะเขามาจอดรถไว้นี่เขาเดินขึ้น แต่เราขึ้นไปข้างบนเลยเนาะ เกือบถึงนั่นแหละชั้นบนนั่นแหละ ถ้าใคร จะมาจอดไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะทางนี้จะขึ้นมาตรงนี้ก็สะดวกกว่าแต่ต้องเดินขึ้นไป จะได้ตัดสินใจเอาว่าจะขับขึ้นไปถึงโน่นเลยหรือจะมาถึงตรงนี้แล้วจอดไว้เนาะ แต่ที่จริงแล้วจอดตรงนี้ก็ได้เนาะ เพื่อความปลอดภัย นี่ก็ ทางสะดวก นะทีนี้ก็จะถึงพื้นแล้ว เทปูนนี้ก็น่าจะเทมาถึง ข้างล่างเรียกก็ไม่เทเนาะ จะเทเอานิดหนึ่ง ไม่รู้ทำยังไงเนาะ นี่ก็มาถึงข้างล่างแล้วเนาะ ถ้าขึ้นข้างบนมันถนน ก็ประมาณนี้นี่ก็คงจะดีแล้วเนาะ นี่นะครับ ก็มาถึงข้างล่าง เรียบร้อยปลอดภัยเนาะ ก็ ให้ท่านผู้ชมที่จะ มาเที่ยว ภูด่านทอง ขับมอเตอร์ไซค์มาเนาะว่า จะตัดสินใจขับขึ้นไปชั้นที่ ใกล้จะถึงหรือไว้ตรงที่มีพระพุทธรูปเนาะ ก็ให้ท่าน พิจารณาเองเนาะ นี่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม